สวัสดีค่ะ เราขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Runner Vlog นะคะ เนื่องจากนักวิ่งตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยเขาไปวิ่งที่งาน Mount Fuji International Marathon เป็นครั้งแรกนะคะ เขาก็เลยอยากวิ่งไปอัดวิดีโอไปนะคะ เป็นความทรงจำ เราก็เลยช่วยตัดเป็นคลิปสั้นๆนะคะ รวบตึงตั้งแต่วันเดินทางออกจากกรุงเทพไปจนถึงงานวันวิ่งเลยค่ะ เราออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสี่
ห้ายี่สิบนาที
นะคะ
โหเจอแล้ว King Power Space
ด้วยสายการบิน Air Japan นะคะ ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย เราก็แวะอิ่มท้องกันที่ King Power Space ค่ะ
อร่อย เดี๋ยวเราจะไปลำนี้นะคะ Air Japan
เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ แล้วก็บินประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ก็ถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ มีคุณลุงฟูจิมาต้อนรับด้วยนะคะ ถึงสนามบินนาริตะแล้วประมาณ แปดโมงนะคะ ก็ตรงเวลาค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว แปดโมง แปดโมงพอดี ก็ถือว่าตรงเวลา
หลังจากผ่านด่านตมเรียบร้อยนะคะ เราก็มาแลกตั๋วนาริตะเอ็กซ์เพรสนะคะ เพื่อเข้าสู่โตเกียวค่ะ รอบนี้นะคะ เราพักที่ชินจูกุนะคะ
อยู่ที่ตึก
เพื่อสะดวกต่อการเดินทางในวันพรุ่งนี้ที่เราจะไปคาวากุจิโกะค่ะ
Thank you for waiting. Please board.
Prince Hotel อยู่นี่ ครับ ยูนิโคลอยู่นี่
จากสนามบินนาริตะนะคะ เราก็มาถึงสถานีชินจูกุแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะคะ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนำกระเป๋าเดินทางทั้งสองใบค่ะ
อากาศเย็นแบบเย็นเย็นดีอ่ะ
ไปฝากไว้ที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะในวันนี้
ไนโตะอันนี้
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหาข้าวกิน แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ เราเดินลากกระเป๋าไปค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะคะโรงแรมที่เราจองไว้เนี่ย
โกจิระ โกจิระแล้ว
เดินเลาะๆๆๆไปในย่านที่แบบโอ้โหคึกคักมากๆเลย ใกล้จะถึงแล้วนะคะ โรงแรมที่เราจองไว้มีชื่อว่า Premier Hotel Cabin Shinjuku ค่ะ
ชุดนี้เป็นเนื้อ เนื้อ หมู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  เมื่อกี้เรากินร้านนี้ เป็นสเต็กแบบ สเต็กหมูสเต็กเนื้อ เซต อร่อยดี ก็คือจากร้านเราเลี้ยวขวาเข้าไปเลย อัลเพนโตเกียว อัลเพนมีแปดชั้น เขาบอกว่าให้เราไปชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นหนึ่ง บึมอ่านี่ไง เป็นเช่นไร อุ๊ย สวย สวยเหมือนเสื้อเราเลย แต่เราไม่ได้เอาเสื้อนั้นมา สวยอ่ะ โซนรองเท้ากีฬา Shoe Zone Blue Under Armour อ๋อ อันนี้เป็น trail อันนี้ New Balance อยู่แถวๆหมื่นห้าหมื่นหก ตัวไหนหรอ อ๋อ ไม่เอา running เท่าไหร่ อันนี้เป็น Cloudboom Strike สามหมื่นสาม ตรงนี้เป็นที่รับ bib ของตรง Alpen โตเกียว
ในการเลือกรับ bib นะคะ จะเป็นที่โตเกียวหรือว่าที่คาวากุจิโกะเนี่ย ตอนที่เขาส่งเลข bib มาค่ะ เขาจะถามว่าเราจะสะดวกรับที่ไหนนะคะ เราก็เลือกได้นะคะว่าจะรับที่โตเกียวหรือว่าจะไปรับที่คาวากุจิโกะที่หน้างานนะคะ ตอนที่มารับเนี่ยเราก็ยื่น คิว อาร์ ให้เขาสแกนให้นะคะ เดี๋ยวเขาก็
สแกนปุ๊บเขียนเลข
จะไปเตรียมทั้ง bib แล้วก็เสื้อนะคะให้เราค่ะ
ก็ไปจัดของข้างใน
ก็รับที่โต๊ะนี้โต๊ะเดียวเลย ง่ายดีนะคะ แล้วก็คนไม่เยอะมากด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขา
นี่ยังคนน้อยอยู่
รับกันตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ
ตรงนี้ก็ได้ เย้ได้แล้ว
ส่วนวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ
โอเค yes me T-shirt. เย้เสื้อวิ่งฟูจิสองพันเก้าซื้อได้ ก็สวยดีอะ อันนี้สวยดี อันนี้สวยดี ผ้า ผ้าไทยรันบางจ่อย แต่อันนี้ดูน่าจะหนา เหมาะกับหน้าหนาว เจลให้พลังงานเป็นแผงเลย เราว่าเราจะติดไว้สักสามซอง
ยังไม่จบวันค่ะ mission ยังไม่ complete นะคะ ก็เลยมาลุยกันต่อที่ฮาราจูกุค่ะ เป็นแหล่งรวมรองเท้าหลายๆยี่ห้อเลยค่ะ
กำลังจะเดินไปเอ่อ ASICS Flagship Store ที่อยู่ฮาราจูกุ
เมื่อวานเดินกันไปเกือบ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ มาวันแรกถือว่าเป็นการซ้อม วันนี้ Day สอง แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคาวากุจิโกะกันแล้วนะคะ เราจะเดินทางด้วยรถไฟ Fuji Excursion นะคะ ซึ่งต้องจองล่วงหน้า หนึ่ง เดือนนะคะ ก่อนเดินทางค่ะ ซึ่งเต็มเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆที่
โอเคตาเรา
สนใจจะไปด้วย Fuji Excursion ในช่วงเทศกาลหรือมีอีเวนต์แบบนี้นะคะ รีบจองนะคะ
ต้อง
อย่าชะล่าใจเต็มเร็วมากๆค่ะ
ชูโอไลน์ Limited Express เก้าสิบ ตรงไปนะคะ ก็จริงๆเข้าจากประตู East Gate ก็ปุ๊ดเข้ามาเลย เราเดินตามเส้นสีน้ำเงินไปเมาท์ฟูจิได้
Fuji Excursion Number สิบห้า
ไปฟูจิรอบ สิบโมงสิบ สามสิบ ตู้หนึ่ง นี่เราตู้นี้ ตู้นี้ Limited Express Fuji Excursion ตู้ที่สาม หนึ่ง เอ หนึ่ง บี นะฮะ สิบโมงยี่สิบเก้าแล้ว อีกหนึ่งนาทีรถจะออก นะคะ
สำหรับขบวน Fuji Excursion นะคะ เริ่มต้นจากชินจูกุไปสถานีคาวากุจิโกะเนี่ย ทางฝั่งซ้ายนะคะ จะค่อนข้างร้อนนิดนึง เราจองทางฝั่งขวามาก็สบายๆนะคะ แดดไม่ส่องค่ะ แต่ว่าฝั่งซ้ายอ่ะจะได้เห็นฟูจิก่อนนะคะ สำหรับใครที่เป็นฟูจิเนิร์ดนะคะ อาจจะเลือกฝั่งซ้ายน่าจะดีกว่าไหม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะได้เห็นแป๊บเดียวนะคะ ก่อนที่จะถึงสถานีคาวากุจิโกะค่ะ ก็ใหญ่บึ้มแบบนี้แหละค่ะ สวยมาก ก็นั่งตรงมายาวๆนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงก็ถึงสถานีคาวากุจิโกะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อรถบัสนะคะ ไปที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ เราจองไว้นอน สอง คืนนะคะ คือคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์ค่ะ
สุดเลย โหร้านนี้คนต่อแถวเพียบ มาถ่ายรูปเหมือนเดิม อ่ะจ้ะสู้กันไปนะจ๊ะ สุดปัง วิวสุดปัง ยับแน่นอน มาด้วยรถคันนี้นะครับ Red Line แล้วก็ลงที่ bus stop นี้ โอโอกิ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซอยข้างหน้า ไป let's go follow me สุดปังสุดอลังการ
โรงแรมที่เราจองมานะคะ ชื่อว่า Haji Accommodation ค่ะ ซึ่งได้แนะนำไปแล้วนะคะ ในคลิป สิบ ข้อควรรู้ก่อนมาวิ่งที่ Mount Fuji International Marathon เป็นโรงแรมที่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟแล้วก็จุดสตาร์ทมากนักนะคะ ยังเช็คอินไม่ได้นะคะ เราก็เลยฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมก่อนค่ะ แล้วก็เดินมาที่งาน Expo นะคะ อยู่ที่ฟุนัตสึฮามะค่ะ
วันนี้เป็นวันรับบิบ แต่จริงๆเรา รับตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่โตเกียว อัลเพน วันนี้ก็มาดู ว่ามันมีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง แล้วก็เก็บบรรยากาศงาน คน มากมาย อุ้ยอ่ะดูบรรยากาศในงาน
อันนี้อันนี้คือ pre-order มาเขาก็จะเตรียมไว้ให้ รับมาแล้วเป็นกระเป๋าที่เราสั่งเดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ใช้เลยนะเอา bib มารับเพราะว่าเรา pre-order ไว้ แค่ station แรกก็ไปแล้วค่ะ มาซื้อผ้าเช็ดตัวเพิ่ม หลังจากที่สั่งกระเป๋ามาแล้ว
อามิโนไวทัลเมื่อวานก็ซื้อตุนไว้ ลองดูดิ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อามิโนไวทัลเมื่อวานเราซื้อสีแดงกับสีน้ำเงิน เล็งๆสีทองอยู่ อันนี้จุดรับ bib International Marathon ผู้คนรอคิวถ่ายรูปยาวเลย ขายกาแฟ
えー、フォトクリエイトのブースからのピーアールでした。ありがとうございます。
กำลังวิ่งไปงาน Fuji International Marathon สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบละ ก็ยังมีเวลาอยู่ รีบไปรีบไปรีบไป ดูที่พักลำเลย ฟูจิ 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 ฟูจิ
มาแล้ว
ถึงแยกที่ต้องเลี้ยวเข้างานละ เลี้ยวขวานี่ก็เป็นงานละ
象徴する皆さん受け継ぐべき世界の宝です。そんな世界の宝に見守られながら、
บรรยากาศในงาน คึกคักเลยวันนี้ ครั้งแรก
自分のベスト目指して選手の皆さん頑張ってください。
มาราธอนแรก มีครั้งเดียวเนาะ
重視した体制で運用され、競技中の障害については。
เริ่มแล้ว
辛かったら周りのランナー見ましょう。みんな頑張ってる仲間です。みんなで頑張るぞ。
Have a good memory. All right, enjoy the race with this beautiful smile on your face. On your face. Smile on your face.
笑顔でいこうぜ。この辺の人最高最高。頑張っていこう。
Have a great trip, everyone.
不认都不认。
ฟูจิ สวยมาก กิโลที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรที่สามสิบแล้ว อีกสิบสอง กิโล เข้าห้องน้ำดิครับ สี่สิบเก้าแล้ว อีกสามโล จุดนี้มีทหารมาให้น้ำ จุดสุดท้ายแล้วมั้ง แต่เราไม่ ไม่รับ ไปต่อ อีกนิดเดียว สองกิโลนิดๆนะ โอ้ย สี่สิบแล้ว สี่สิบ ยังไหวอยู่ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
頑張って頑張ってファイト。あ、いいねいいね。ファイト。ここラストだよ。いや、いいね。 Yes, yes. あー、仲間同士は最後 Welcome back, gentlemen.
เข้าห้องน้ำไปยี่สิบนาทีนะเนี่ย Top four
みんなそれぞれの富士山マラソンエンジョイしてくれてるようで嬉しいです。ありがとう。
<laughs>
頑張って。
あとよんぷんの最後の公民館前さんじゅってんさんキロ地点、
คนเริ่มเข้ามาแล้ว คนที่จบทั้งมาราธอนทั้งระยะ สิบเจ็ดโล
いちじにじゅうよんぷんに開門時刻、関門時刻を、そして
เริ่มทยอยเข้า มาราธอนแรก ได้ sub four สามชั่วโมงห้าสิบห้า แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำไป ยี่สิบ นาที เรานักวิ่ง กู้ หนี cut off มาแล้ว แก๊งกวาด แก๊ง cut off อืมหกชั่วโมง สู้สู้สู้ไฟตกไฟตก